ครับผมพี่น้องครับผมสวัสดีครับผม อยู่ผมครับบ่าวเฮงครับบ่าวบ้านบ้านอีสานดั้มซิ่งครับมือนี้ครับ มือนี้มือที่สองครับ มาลุยต่อครับผมพี่น้อง มือนี้มาเจองาน ต้องศึกษาครับพี่น้อง มาคือเก่าครับ ทีมงานปู่ทวดครับ รถปู่ทวดรถแรงครับต้องให้ปู่ทวด นำลงกันครับผม บ่าวบิ๊กครับครับคุณยายนุ่นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับฝากเนื้อฝากตัวนะครับเด้อ
ฝนสิตกแน่บ่ตกแน่มื้อนี้
บ่ฝากหมดคืมเนาะ ฮะ นี่นี่นุ่นมือนี่อุ้ยจุย ว่ามานี่ ตกใจเบิด ทีมงานเนี่ย ครับพี่น้องมือนี้ลงบ่อครับ
มื้อนี้กำลังเฮ็ดทางลง
เททางลงครับ โอ้ย
แม่ปากบ่ครับมื้อนี้ชิว
เรียนปากบ่อครับ โอ้มือนี้คืองานมือนี้เอ้านี่ครับ มือไม่ฮัดครับที่ได้ทดลองงานมือนี้แหละครับผมขึ้นจากบ่อครับ ขึ้นจากสระ <laughs> แม่ครูลงในทางอยู่ นี่แหละครับทีมงานครับเขียวเมกา ปู่ทวด แล้วก็ม่วงเมกาครับจอดจุพุ่นครับผมนี่ บิ๊ก เป็นยังไง คือบ่ รถพี่สิแล่นขึ้นได้บ่เฮ้ย
ได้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  รถแรงอยู่แล้วครับรถแรงอยู่แล้ว
รถแรงบ่
ขึ้นได้อยู่แล้ว เหลือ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 
บ่ ครับ
ๆหนาเป็นห่วงหนาเป็นห่วงแต่น้องม่วงเขาเลย
ฮะ ใครน้องม่วงนะ ม่วงไม่กล้านะ
คนหน่อยเว้ยคนขับคนขับโซเฟอร์บ่ค่อยไกลอย่าเขาเลี้ยงอะไรอยากเขาเลี้ยงหัก
บ่ บ่
คันเร่งคันเร่งมันบ้างมันสิมันสิหัก
บ่
คันเลี้ยงอ่อนคันเลี้ยงอ่อน
บ่ผมไปเอามาจากพุ่นเลยบ่ บ่ ตามไปครับพี่น้องเดี๋ยวกำลังเฮ็ดทางอยู่ครับผม
จอจะฝุ่นมันติดต้นไม้
ใส่ เออเรียนออกพี่เนาะเรียนอ้วนพี่เด้เรียน
วนว่าห้ามาดิ
อ้วนออกนี่มุมเลยเออ
มันจะมาต้องถอย
เออ
ยังไง
ฮะ
เอาเลยมานี่
โอ้ดินทรายบ่ได้ดินทรายเนี่ย บ่บ่อยู่ไปรถไถอยู่บ่
โอ้เกียร์ออกเกียร์ออก เกียร์ออกจะได้กับพวกดอก
โอ้เบิดดอก
แล้วไปแล้วมากับพี่ดินใส่
เออ
ดินยังสิดินยังสี่
อ่า
ดินดินก็ได้สายถึงว่าแล้วไปแล้วมามันแหน่นอยู่เลยเนาะ
เออแม่นอยู่ ตามไปครับพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดทางอยู่ครับผมขึ้นจากบ่อครับมือนี้ครับ พิกัดอยู่บ้านลมลาดคือครับผม ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงครับจังหวัดสุรินทร์ครับ ทีมงานครับ บ่าวเฮงบ่าวบ้านอีสาน ดั้มซิ่งครับกับทีมงานปู่ทวดครับ
สนใจติดต่อแล้วครับสนใจติดต่อมาด้วย
เออสนใจต่องานมา <laughs> ครับ
งานปวดตรวจครับ
อยู่หากินรอบๆบ้านนะครับผมฝึกวิชาไปนำครับเพื่อความเก่งกาจในการขับรถ
การเก่งกาด้าน
เออ เอาพี่น้องครับตามไปครับผมมือนี้คือคือมือผมที่ตกแข่งเหรอ เอาปู่ทวดไปก่อนลองทางก่อนเร็ว ต้องให้ต้องให้ไป ปู่ทวดไอ้ผู้ชำนาญการไปก่อนครับ รถนี่ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองครับพี่น้อง รถแรงครับ ฮะ
เต็มแล้วคือไป
เอาละ มาตรฐานครับ ว่าคอยกล้าเล่นที่นี่ ฮะ
เต็มแล้วคือไป
มามาปู่ทวดมาก่อนมาก่อน มึงข้างครับเอาปู่ทวด ไปเหลือใจแต่หมอหนึ่งไก่พุ่นแหละครับผม เอาเลยเอาเลยไปเลยก่อนไปก่อนปู่ทวดไปก่อน มือนี้เอาดินจากบ่อครับ ไปไปไปลองไปลองไปลองกันเร็ว เฮ้ย โอ้เบาเบียร์ตัวนี้ หายใส่ได้มือ บ่เฮ็ดหยัง บ่โอ้สร้างเบียร์ตัวครับนี่ เออทีมงานนี่ครับมาตรฐานจวดครับทีมงานนี่ครับ ไปเอาครับปู่ทวดลองก่อนเอา เอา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 รถแรงครับปู่ทวดเอาปุ๊บ ปู่ทวดเอาไปแล้วปู่ทวด แนมทางเนี่ย เอา เอาปู่ทวดรถแรง โอเคเออ เอาไงนุ่นเจ้ามากัน เดี๋ยวให้ให้ม่วงไม่กล่าวครับผมเดี๋ยวผมขั้นที่สามครับลองมึง พี่น้องเอ้ยครับฝุ่นหน่อยปอกอยู่นี่ ใครในต้องบ่แห้งบรรยากาศดีครับ พอได้ลิ้นนี่ โอ้ดินทรายครับ อาจารย์เขียนไปบอกแล้วนะ ดินทราย อืม เอาครับขั้นที่สองครับม่วงไม่กล้าครับ ฝนก็ย่อยพวกพี่น้องเอ้ยครับฝนย่อยแล้วครับพุ่น ไปเอา เดี๋ยวไม่กล้าไปเลย มันดินทรายครับผมเลี้ยวถอยเข้ามายากครับเดี๋ยวรถเกียร์ดินทรายก่อนครับ ดินลมบ่ยานไม่ยานดินทรายแล้วครับผมรถ โอเคไงนอนมาเลย ไปครับเอาอุดอุดอืม ไปครับ
ครับมาแล้วครับรถเบาเฮงครับ ฟรีดินทรายหน่อยหนึ่งครับ แต่ก็มาได้ครับ ยังอีกครับยังอีก ยังบ่มาอีก ครับมาแล้วครับ น้องมะนาวน้องมะนาว
โอ้ไงกลุ่มเลย
ไงกลุ่มเลยครับ
ครับโอ้ยพี่น้องครับฝนตกครับ เดี๋ยวเจ็บกองครับฝนตกครับพี่น้องฝนตกแห้งครับนี่ ปกเลย อ่าครับพี่น้องเขารู้กันครับผม ที่นี่ใช่เมื่อกี้นี่ เออ ครับพี่น้องครับ เมื่อกี้ที่นี่ใช่ครับ
พี่ชีก็ก็สิกดได้เว้ยมันถึงน้ำไหม
ว้าว เดี๋ยวมาใหม่วะ
ไม่ได้สดเด็ด มาเองมาเองน้ำลงมัน
พ่อนะเปียกฝน พี่น้องครับหลังจากฝนตกแล้วมาลุยต่อครับ มาลุยต่อพี่น้อง ฝนตกแล้วอะไรครับ
มาทันมาทัน บีบบีบแต่กันบีบแต่กัน หมอกระเตียวครับหมอกระเตียว
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเต็มกองเลย เอาเต็มกองเลยดูเลย เอาเต็มกอง เอาเต็มเลยเต็มกอง
จัดไป
เปียก ลูกขุดปูเป็นหยัง ขุดปูเป็นหยัง ฮะ ขุดปูเมื่อยบ่ โอ้ ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องเห็นงานเบิดมือเบิดเว้น บ่จัดไหมบ่อ่าโอเคจัดไป ครับ <laughs> เจ้าคุณปูครับ ปู่ทวดบ้านเฮาครับปู่ทวดครับรถในตำนานครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็จบสำหรับนะครับพี่น้องนะครับเนาะ คลิปหน้าคอยว่าเจอกันไหมมืออื่น มืออื่นผมสิมาอัพบัไทยให้มึงครับมือนี้พ่อแล้วมือนี้สำนีครับผม ครับพี่น้องครับผมครับสวัสดีครับครับผมครับขอบครับครับสวัสดีครับผม